ທັກທາຍ FC ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ປາມາພີ່ນ້ອງ ເມນູຕໍ່ໄປເຮົາຊິກ້ອຍແຊບໆ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາທຳການຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ ນ້ອງໄຟເຮົາກໍມີໜ້າທີ່ຊໍເກັດ ສາຄູກໍມີໜ້າທີ່ຖ່າຍຄລິບວ່າຊັ້ນ. ປາທີ່ເຮົາຊື້ມາພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ຫັ້ນ ທີ່ສາຄູຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ຫັ້ນ ປາເຮົາຊື້ໂລ 50,000 ເນາະ ນີ້ 50,000.
ໂຕໃຫຍ່ໂລ 40,000.
ໂຕໃຫຍ່ ໂຕປາປາກອັນນີ້ ສ່ວນໂຕໃຫຍ່ແມ່ນໂລ 40,000 ກີບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນັ້ນ 3 ໂລເຄິ່ງ ແຕ່ເພິ່ນເອົານຳສາຄູແຕ່ 3 ໂລ ເຮົາກໍຊິມາທຳການຄົວເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ
ໂຕກໍໃຫຍ່ ອໍ ເປັນບໍ່ບູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ສາຄູກໍໄດ້ເປັນຕອນ ສາຄູຊອຍຕອນແບບວາງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍສາຄູກໍໄດ້ຂີ້ມັນ ຂີ້ມັນ ແລະສາຄູກໍຍັງໄດ້ ວ້າວ ສາຄູບໍ່ໄດ້ເຮັດເປັນຕອນນ້ອຍ ເຮັດເປັນຕອນໃຫຍ່ໆ ຕົ້ມມັນ ປາມັນ ຖ້າກິນກໍຄືຊິກິນບໍ່ເບິດພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເອົາເຂົ້າໄວ້ຕູ້ກ່ອນ ເອົາໄວ້ປີ້ງປາທາປາແດກແຊບໆ.
ໜ່ວຍງາມ
ງາມ ອາຫານພັດຕາຄານພີ່ນ້ອງ ຊິແຊບ.
ໃນນີ້ມັນກໍເປັນຕາກັດ
ເອົາໄວ້ລູກ ເອົາໄວ້
ຜູ້ກັດ
ມັນຊິຖືກຊ້ຳແມ່
ມັນຫຼຸດຊື່
ດຽວຍົກໜຶ່ງ
ເອົາໄວ້
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ. ຜັກຫຍ້າຄາຄິງບໍ່ອຶດ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຈັກຢ່າງ ຜັກຫຍ້າຄາຄິງ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຮອດຄິວສາຄູກິນແລ້ວບັດນີ້. ນີ້ ຕິບເຂົ້າໃຫຍ່ໆ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຕິບດຽວ ໄດ້ສາມຕິບ.
ຕຳກໍຕຳ
ກ້ອຍປາແຊບໆ ຜັກມາ ເອົາໝາກພິກໄດ້ບໍ່? ໝາກພິກດິບ ໝາກພິກເກັບມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເປັນນ້ຳໝາກພິກເຜັດ
ເອົາ ມັນອ່ອນ ພິກອ່ອນ.
ເຮັດບໍ່ເຜັດ ເຮັດໃສ່ຜູ້ເຖົ້າ. ລືມຖ່າຍຂັ້ນຕອນໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຮ້ອນແຮງ. ອຸ້ຍ
ສຸກກໍບໍ່ເຜັດເລີຍ.
ໂອ້
ມັນເປັນແນວພິກ ແນວພິກ.
ນ້ຳຕົ້ມ
ມາງາມແຕ່ບໍ່ເປັນ
ນ້ຳຕົ້ມຊູເຂົ້າໄປ.
ມັນເປັນນ້ຳແນວ ສຸກກໍບໍ່ເຜັດ
ເປັນແນວ
ໝາກແຂ້ງ ທາງໄທເອີ້ນຫຍັງເກາະ? ມະເຂືອພວງ. ມະເຂືອພວງ.
ກັນກໍລືມ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຫິງ.
ແກງນີ້ມະເຂືອ.
ຮະ?
ອ້າຍສະຫວ່າງນີ້ກໍໂຕ
ວ່າຍາພອນສະອອນວ່າກິນຜັກ.
ໂອ້ ໄປແຕ່ງເຮັດສອງອັນ
ໂອ້ຍ ແຕ່ທົ່ວເວົ້າກຳກັບ
ເບິ່ງເຮັດຫຍັງນີ້
ສະຫວ່າງແລ້ວຂ້ອຍມັກຜັກ
ເບິ່ງເດີ ເຮົາແລ້ວກັບຜັກຫັ້ນ ໃຫຍ່ນ້ອຍດຽວ.
ອາຫານພັດຕາຄານກັບບໍ່ສູ່ອັນເສົາຂຶ້ນນະເນາະ ພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາ.
ເອົາລົງໄປເພື່ອນໄດ້ ພໍຄົນໄດ້ ຜັກນະ.
อืม
เออมันเป็นได้ขึ้นมาไว้
เผ็ดบ่เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวขึ้นมาไว้มัน
เพิ่นบ่งัดมันให้เด้ตัดลำมันผู้รีเบิดแล้วลำมันค่ะ แล้วเพิ่นบ่งัดให้บอกว่างัดให้แหน่สินำ
บ่
เพิ่นบ่งัดก็เลยจูดต่อได้ต่อนึงก็ได้มา
เราเมื่อยเราพักผ่อนมึงเมื่อยมึงก็พักผ่อน
เฮานี่อยากเฮ็ดให้มันแล้ว
เราพาเคยกินผักอันนี้บ่
อ๋อล่ะมันสิตาสิช่วยเห็นบ่จังว่าเขาก็พอเกี่ยว เขาก็พอเขา
เออเดี๋ยวปีใหม่นี่เขาเยอะนี่
อืม อันแล้วยังวะนกก็บ่มีเวลาลงไปเผา
นี่ให้พี่น้องเบิ่งน่าแห้งเนาะ จะมี
เดินไปคือบ่เห็นนะ
วัด โทรศัพท์
อยู่ในวัดนะบ่
โทรศัพท์
เอาบ่มีโทรศัพท์ถ้ามีโทรศัพท์ก็อยู่วัด
อืม
หมู่ผู้ชายมีเบิดทั้งหมดนี่
แบบนี้เลย
เขาไปมันก็หน่วยไผหน่วยลาวเด้
ถ้าบ่ทันได้ใหญ่คือบ่ว่าเห็นบ่ไอ้โอมจนไปเลี้ยงควายจั่งได้โทรศัพท์คือบ่ว่า
บ่ไป เดี๋ยวเลยเลือกที่จะบ่ไปเดี๋ยวอยู่เรือนเบิ่งโทรทัศน์ผู้เดียว
อืม ดีแล้วให้มันอยู่เรือน
ไอ้โอมเพียงประผ้านี่จนไปเฮ็ด <laughs> นั่นไป
บางคนก็จนไปเฮ็ดเวียกนำบักปานเนาะ ว่า
เออ
บักเอก็จนไปทำงาน
ก็จนเฮ็ดอันไปเดินกอล์ฟ
แซ่บ
อืม
อันเฮียนกู้ก็ได้
มาสัวซาคูได้กินเด้อพี่น้องเด้อมาจากสวนแสนสุข
ก็จะเอาให้เก็บไว้ เพิ่นผู้เพิ่นน่ะแน่เพิ่นไปหาชีวิตคือๆแน่ไปเดินกอล์ฟก็ล่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มีครบเนาะผักกระดอกกระโดนนี่ผักบ่
โอ้ยหอยอะ
อยากอยู่มันทางยำบ่ได้ตัก
สลัดนี่ดีไหม นี่กินน้ำได้
สลัดเดียว
กินหัวยี่พวกเลย
อีพอแล้วมักแล้วมักแก
มะเขือพวง มาแข็ง
กินเพื่อกินแซ่บไม่รู้มาแข่งก็ได้ หยังจังบ่
มาต้มเอา
บอกหา
เอาพริกดู
รถหายมาเป็นไปเลย กินข้าวมาเนาะ
เออเอาไปเอามาเลยเขาก็อายเกรงใจเนาะ ไปเอาละ
ฟองให้ค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมา พอแล้วเพิ่นว่าเขาเฮาขี้ร้ายกว่าหมู่
เรียวบานก่อนหมู่
ถ้ามีเขาเฮางามกว่าหมู่ว่าขี้ร้ายกว่าหมู่
ยังเชียว อยากไปเบิ่งข้าวก็ได้กับปานนี้อื่นไปสิออกไปหน้าพวก
อืม
ที่จะไปเบิ่งข้าวนั่นก็แล่นออกไปค่ะว่ะ
คราวเดียวเนาะ
น้ำให้ผมกิน
แค่จะมันไปเบิ่งได้เลย มื้อชื่อมื้อมาอันแก่ใหม่ไปอันพัด
เราบ่ได้ไปดอกแม่ ไปไหน บ่ เราบอกเรายังบ่ไป
นางเอ้ย เมือก่อน
ไปเบิ่งเขาเด้อฮะเอ้ย
กินข้าวก่อน
แค่นี้ว่ะ น้ำคำมืดมันมา มื้อเช้ามันก็ล้อมหัว มันยากเวียกมัน เพื่อมันจะไป
เฮ้ยพี่น้อง ใบผัก
ไปเบิ่งแน่ว่ะ
ผักหยังก่อนนี่
ผักตูม
นั่นตูมอินเดียว่ะ
ผักตูม
เผ็ดจนฮ้อน ฮ้อนกุ๊กหู
ตัวอยู่คันพายเราเก็บสองเทื่อได้
เราเอาน้ำในสิหดเครื่องมา
ในหนองเลย
เราจูบปลา
ดูดขึ้น แล้วมีสองหนอง
ยังหลายอยู่เลยก่อนป่ะ
โอ้โห ขนมหนึ่งเลยเว้ย
คือก้อนแล้วจุ่มหนองเทิงเนาะ คือก้อนเนาะ
เออ จูบเลยเทื่อนึงบอกว่า
นี่ท้องจูบที่ละน้อง จูบไว้น้องนอน เออ จูบลงน้องนี่
เปลี่ยนกัน
เผ็ด
เออ เอาน้ำไปหดเครื่องเนี่ย
เว้ยเผ็ด นั่นแม่กินไหม
เอามาห้อยกินคนก็ได้
เขากันบักพริกเอาแม่เอ้ย
โอ้ย นั่นเราเผ็ด
ทำมันก็ต้มหาบักซองให้มันเอาแป้งให้ดีกว่าจักหมื่น
ว่าสิซอย ยันแม่กินไว้ เฮ้ย
พอแล้วเฮา
นี่ยัง
อ่ะบ่
โอ้ย
พอแล้วป่ะ
เห็นแล้วหั่นน่ะ
เดี๋ยวว่าผู้ใดมานั่งแข่งข่อย
ออกมาพี่ก่อน
เอาพวกอีเด้อ
ร้านกินเขา
ว่าสิไปตักก้อยมาในนี้
มาวงกัน
เอาไปเลยโอ้
มา
กะปิ
กะปิ
นี่เด้อ หนูกินพวกเขาเลยเด้อ
อะไรวะแซ่บ มันทำแนวทำกับพี่
ไปไปไป
เว้ากันอยู่ได้เลย ได้บอกอยู่ได้เลย เอื้อกับน้อง
กะปิมาแน่
กะปิ เอากะปิยืนมาเลยนะ กะปิมาให้มา
สำหรับคลิปนี้ ฝากเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนเด้อ